สถานที่สี่จะมีขบวนรถเข้าเพื่อผู้โดยสารโปรดระมัดระวังประจำขบวนรถด้วยค่ะ
กรุงเทพตะพานหินนะครับ ตอนนี้ ปลดหัวรถจักรแล้วละครับ หัวรถจักรออกแล้วนะครับ ทำการเปลี่ยนหัวรถจักรใหม่นะครับ อันต้อมหมายเลขสี่หนึ่งสี่สองนะครับ ก็เดินตัวเปล่าออกไปแล้ว ก็จะทำการเปลี่ยนหัวรถจักรใหม่นะครับขบวนที่สองหนึ่งสองครับจากตะพานหิน ตอนนี้ก็กลายเป็นตู้เปล่าๆเลยนะครับ ไม่มีหัวรถจักร เดี๋ยวรออีกประมาณสิบนาทีนะครับก็ มีรถจักรคันใหม่มา ทำขบวนลากเข้ากรุงเทพนะครับ เหลืออีกสองสถานีนะครับสามเสนกรุงเทพ นี่ก็เดินตัวเปล่าครับกับโรงรถจักรบางซื่อนะครับหลังจากทำขบวนมา จากตะพานหินนะครับ กลับไปพักผ่อนแล้วครับ
อยู่ที่ค่ะชานชาลาที่สามเปิดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะในชานชาลาที่สามขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสาม กรุงเทพสุรินทร์จะเข้าเทียบค่ะชานชาลาที่สามขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสามกรุงเทพสุรินทร์จะเข้าเทียบค่ะเดินข้ามไปตามนี้ค่ะ
ขบวนที่สองสามสามนะครับกรุงเทพสุรินทร์นะครับ เข้าจอดที่สถานีบางซื่อนะครับ
ขบวนรถเทียบในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสาม รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพไปทางสถานีสุรินทร์นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ ชานชาลาที่สามขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสามกรุงเทพสุรินทร์ค่ะ
วันนี้เข้าก่อนขบวนที่สองศูนย์เก้านะครับสองศูนย์เก้าเสียเวลาอีกแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ